วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวิชาอากีดะห์เป็นวิชาซึ่งที่พูดเกี่ยวกับหลักศรัทธาของอันอิสลามนั่นเอง ครูอยากให้นักเรียนนะครับตั้งใจ ในการดูวิดีโอของครูที่ทำการสอนทุกๆสัปดาห์ทุกๆสัปดาห์เพื่อที่นักเรียนจะเอาไป ปฏิบัตินะครับสามารถในการที่จะไปบอกพี่ๆน้องๆหรือผู้ปกครองเราได้ ตลอดจนนักเรียนสามารถในการที่จะเอาเป็น คำตอบ เวลาครู นะครับส่งบททดสอบให้กับนักเรียนถ้าหากนักเรียนไม่ดูวิดีโอที่ครูทำการสอนเลยเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครูจะเอาข้อสอบ ในวิดีโอที่ครูทำการสอนออกข้อสอบให้กับนักเรียนที่ครูได้ให้นักเรียนนั่นทำแบบทดสอบถ้าเกิดนักเรียนไม่ดูวิดีโอที่ครูทำการสอนเนี่ย นักเรียนก็ไม่สามารถในการที่จะทำข้อสอบนะครับอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อยากให้นักเรียนนะครับตั้งใจ ในการดูวิดีโอที่ครูได้ทำการอธิบายนะครับทุกๆเรื่องในวิชาอะกีดะห์ อ้าวนะครับก่อนอื่นก่อนที่เรา จะเข้าทำการสอนนะครับ เราก็จะต้องทำขอดุอา ก่อนเรียนเพื่อที่จะให้การเรียนการสอนของเรานั้นมีความสิริมงคลนั่นเองนะครับนักเรียนยกมือขอดุอาและอ่านดุอาตามครูเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังชุรอะลัยนา มินคอซาอินี เราะห์มะติกะ ยาอัรฮัมัรรอฮิมีน อามีนยาร็อบบัลอาลามีน นะครับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับซิฟัตวาญิบใช่ซิฟัตวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับซิฟัตมุสตาฮิลสำหรับอัลลอฮ์ข้อที่หกข้อที่เจ็ดข้อที่แปดข้อที่เก้าข้อที่สิบ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนแล้วนะครับว่าซิฟัตมุสตาฮิลสำหรับอัลลอฮ์นั้นมีอยู่ยี่สิบประการเอาเรามาทวนก่อนนะครับว่าคำว่ามุสตาฮิลคืออะไร ซิฟัตมุสตาฮิลก็คือคุณลักษณะที่เป็นไปไม่ได้สำหรับอัลลอฮ์ซึ่งที่สติปัญญาของเราจะต้องปฏิเสธว่าสิ่งสิ่งนั้นจะบังเกิดจากอัลลอฮ์ อันหมายความว่าเป็นไปไม่ได้เลยอัลลอฮ์ตะอาลาจะมี คุณลักษณะดังกล่าว และสติปัญญาของเราเนี่ยนะครับจะต้องปฏิเสธและจะต้องไม่รับรองด้วย อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนแล้วสิฟัตมุสตาฮิลห้าข้อด้วยกันหนึ่ง อัลอาดามู อัลลอฮ์ไม่มีเป็นไปไม่ได้ที่อัลลอฮ์ไม่มีสองอัลฮูดูซูอัลลอฮ์ใหม่เราเรียนแล้วเป็นไปไม่ได้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาใหม่อัลลอฮ์มาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้ว นะครับ สามอัลฟานาอู อัลลอฮ์เสียหายเป็นไปไม่ได้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะเสียหายอัลลอฮ์ตะอาลาต้องทรงถาวร สี่ อัลมุมาซาลาตุลินฮาวาดิซี อัลลอฮ์เหมือนสิ่งที่บังเกิดขึ้นมาใหม่เป็นไปไม่ได้อัลลอฮ์ตะอาลาจะเหมือนสิ่งที่บังเกิดขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นตัวเรา นะครับท่านนบีมาลาอิกะห์ นะครับทุกๆทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างเนี่ยจะเหมือนกับอัลลอฮ์เป็นไปไม่ได้ ข้อที่ห้าก็คือ อัลอิฮติยาจูอิลัลฆอยรี อัลลอฮ์ นะครับพึ่งพาอาศัยต่อสิ่งอื่นเป็นไปไม่ได้หรอกที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างโลกนี้มาเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ต้องการผู้ช่วยเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาทรงดำรงด้วยพระองค์เองสร้างโลกมาอัลลอฮ์ตะอาลาก็สร้างด้วยกับพระองค์เองอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ต้องการนะครับสิ่งที่จะมาช่วยเหลือนั่นเอง นะครับวันนี้เราจะเรียนสิฟัตมุสตะฮีลสำหรับอัลลอฮ์ ข้อนะครับข้อที่หกนะครับนักเรียนอ่านตามครูเลยนะครับ อัตตะอัดดูดู อัตตะอัดดูดู อัตตะอัดดูดูอัลลอฮ์มากกว่าหนึ่งเป็นไปไม่ได้อัลลอฮ์ตาลาเนี่ยจะมีสองมีสามมีสี่อัลลอฮ์ตาลามีแค่องค์เดียวอัลวะฮดานียะตุอัลลอฮ์ทรงเอกะอัลลอฮ์องค์เดียวเป็นไปไม่ได้ที่อัลลอฮ์ตาลาจะมีจำนวนสองสามสี่นะครับอัลลอฮ์ตาลามีแค่จำนวนเดียวก็คืออัลวะฮดานียะตุอัลลอฮ์ทรงเอกะ ข้อเจ็ดนักเรียนอ่านตามคุณเลยครับ อัลอาจซุ อัลอาจซุ อัลอาจซุอัลลอฮ์ไร้อานุภาพเป็นไปไม่ได้อัลลอฮ์ตะอาลาจะไร้อานุภาพอัลลอฮ์ตะอาลานะครับทรงมีความสามารถที่เรารู้กันอัลลอฮ์ตะอาลามีคุณลักษณะว่าอัลกุดรอตุอัลลอฮ์ทรงมีความสามารถเป็นไปไม่ได้อัลลอฮ์ตะอาลาจะไร้ความสามารถถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาไร้ความสามารถอัลลอฮ์ตะอาลาจะสร้างโลกสร้างตัวเราก็ไม่ได้ดิครับใช่ไหมครับนักเรียน ต่อไปสิฟัตมุสตะฮีลข้อที่แปด อัลอิกรอฮู อัลอิกรอฮู อัลอิกรอฮูอัลลอฮ์ถูกบังคับ เป็นไปไม่ได้อัลลอฮ์ตะอาลาจะถูกบังคับเช่นสร้างโลกขึ้นมาเนี่ยนะครับมีคนบังคับอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์ตะอาลาต้องสร้างอย่างนี้อย่างนี้นะเป็นไปไม่ได้นะครับอัลลอฮ์สร้างทุกสิ่งขึ้นมาเนี่ยด้วยกับเจตนาของอัลลอฮ์นะครับที่เรารู้กันนะครับ อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยนะครับทรงเจตนา นะครับอัลลอฮ์ไม่ถูกบังคับหรอกนะครับอัลลอฮ์สร้างโลกนี้ขึ้นมาเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างทุกอย่างขึ้นมาเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาด้วยกับเจตนาของอัลลอฮ์ตะอาลานั่นเอง ต่อไป สิฟัตมุสตะฮีนข้อที่เก้า อัลญะฮรุ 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 อัลญะฮรุอัลลอฮ์โง่เขลาเป็นไปไม่ได้อัลลอฮ์ตะอาลาจะโง่เขลาอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรู้ทั้งสิ้นอัลลอฮ์มีคุณลักษณะนะครับที่ว่าอัลอิลมุอัลอิลมุอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรู้ทุกอย่างนะครับอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรู้ทุกอย่างนะครับเราทำอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรู้นะครับอัลลอฮ์ตะอาลาทรงโง่เขลาเป็นไปไม่ได้ สิบสิฟะมุสตะฮิลสำหรับอัลลอฮ์คืออะไรครับอัลเมาตุ อัลเมาตุ อัลเมาตุอัลลอฮ์ทรงตายเป็นไปไม่ได้อัลลอฮ์ตะอาลาทรงเป็นตลอดนั่นเองที่รู้กันอัลลอฮ์ตะอาลามีคุณลักษณะคำว่าอัลฮายาตุอัลลอฮ์ทรงเป็นไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์ตะอาลานะครับอัลเมาตุอัลลอฮ์ทรงตายนี่ก็คือสิฟัตมุสตะฮิลสำหรับอัลลอฮ์ ทั้งข้อที่หกข้อที่เจ็ดข้อที่แปดข้อที่เก้าข้อที่สิบนั่นเองให้เรียนจำไว้นะครับ เป็นสิฟัตมุสตะฮิลที่เราสติปัญญาของเราจะต้องปฏิเสธและไม่ต้องอย่ารับรองนั่นเอง นะครับ อยากให้นักเรียนนะครับตั้งใจนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดสัปดาห์ไหน สัปดาห์ไหนถ้าเกิดว่าการเรียนการสอนเนี่ยครูหมดแล้วนะครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ไม่แน่นะจะให้นักเรียนเนี่ยอัดวิดีโอนะครับเดี๋ยวส่งคลิปเสียงมาให้ มาที่ไลน์ของคุณครูเพื่อที่ครูจะเก็บคะแนนนะครับก็ตอนนี้อยากให้นักเรียนนะครับท่องไปเรื่อยๆนะครับหัดท่องไปก่อนนะครับถ้าเกิดสัปดาห์ไหนถ้าเกิดครูให้นักเรียนท่องเนี่ยนักเรียนก็นะครับสามารถในการที่จะท่องแบบชำนิชำนาญนั่นเองนะครับก็ ก่อนจบนะครับทุกสัปดาห์ เราก็จะให้นักเรียนอ่านดูอาป้องกันโรคระบาดนะครับนักเรียนอ่านดูอาป้องกันโรคระบาดตามครูเลยนะครับยกมือขอดูอาและอ่านดูอาป้องกันโรคระบาดตามครูเลยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมะอินนี อะอูซุบิกะ มินัลบารอซี วัลญูนูนิ วัลยูซามิ วะมินซัยอิลอัสกอมี อามีนยาร็อบบัลอาลามีน อ้าวนะครับก่อนที่เราจะจบเราจะมีเพลงนะซิดให้นักเรียนได้ร้องกันนะครับก็คือเพลงบิลาดูนาไทยแลนด์ประเทศของพวกเราคือประเทศไทยอ่านักเรียนนะครับอ่าลองมาทวนนะครับ ร้องเพลงนะซิดนะครับพร้อมครูได้เลยนะครับ บิลาดูนาบิลาดูนาไทยแลนด์เอาเสียมุซาบิกอน هي أرضنا هي أرضنا جميعا ومسقط رؤوسنا آباؤنا وأجدادنا تساكنوا فيها من زمان بالحب والوداد والسلام والأمان นะครับนักเรียนไปหัด ท่องเลยนะครับ สามารถในการที่จะร้องได้นะครับเพลงบิลาดูนาไทยแลนด์ประเทศของพวกเราคือประเทศไทยนั่นเองก็ครูขอจบการเรียนการสอนในวิชาอากีดะห์นะครับในสัปดาห์นี้นะครับไว้เท่านี้นะครับและเจอกันในสัปดาห์หน้าใหม่วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์